ท่านที่เกิดในวันพุธกับไกด์ดวงชะตาในสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เรื่องเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มที่การเงินก่อนนะครับมุมดาวการเงินนะครับในช่วงนี้เป็นเงินหมุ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 นติ้วติ้วนะครับหมุนเครื่องเข้าบ้านเรื่องของ คนในครอบครัวนะครับหลักๆมันเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครัวเรือนค่อนข้างสูงขึ้นเป็นพิเศษรวมไปถึงนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางครับคุณอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าอาจจะซ่อมรถพวกนี้ด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิกจุกจิกค่อนข้างเยอะนะครับเอาจริงๆตัวเราเองไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แต่เราจะใช้กับคนที่เรารักหรือว่าใช้กับเรื่องของบ้านนะครับเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันจะเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ช่วงสัปดาห์นี้การงานนะครับใครทำงานอะไรบ้างต้องให้รู้ว่าช่วงนี้มันจะมึนๆงงๆระวังหลงลืมนะครับหลุดเล็กๆน้อยๆใครทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องความจำช่วงนี้มันจะค่อยจำไม่ค่อยได้นะครับฉะนั้นหาอะไรที่จำแทนเราอาจจะไปใช้อุปกรณ์อะไรที่มันจดหรือจำแทนเราก็ดีนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาคือใครทำงานเกี่ยวเรื่องของตัวเลขครับอันนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่จะหลุดหลงลืมได้ง่ายอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิอะไรกลายเป็นว่าช่วงนี้หลุดหลงลืมได้ง่ายต้อง save เรื่องของนี้เรื่องของความจำเป็นพิเศษด้วยนะฮะคือมีสมาธิมากๆครับแต่ว่าเรื่องของงานมีข่าวดีคือมีงานพิเศษอาจจะมีคนทาบทามนะครับหรือว่ามีคนใช้งานเราแบบเร่งด่วนอะไรเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้งานมันจะมีอะไรได้แบบปุบปับฉับพลันเข้ามานะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาได้สามารถที่จะจัดการได้สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้จำไว้นะครับว่าทำงานอะไรต้องรีบเร่งงานหลักๆของเราให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวงานพิเศษงานด่วนเข้ามาคุณจะไม่ต้องกังวลมากไปนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้เรื่องของสุขภาพเรื่องของความรักก่อนนะครับคนที่โสดและคนที่ไม่โสดความรักในช่วงสัปดาห์นี้มันอาจจะอึดอัดอึมครึมคลุมเครือนะฮะหรือว่าใครที่คิดมากเนี่ยคุณจะเครียดมากเลยครับเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยได้ดังใจเราแต่ใครที่ไม่ใช่คนคิดมากเนาะมันก็จะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับมันก็จะกลายเป็นถ้ามันก็ไม่ได้เครียดอะไรนะครับเพราะว่ามันอาจจะหนึ่งไม่มีเวลาให้กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีเวลาให้กันแล้วคนคิดมากก็จะคิดมากเลยแล้วก็ข้อที่2ช่วงนี้แบบงานแฟนยุ่งๆเยอะแล้วก็มีความตึงเครียดอะไรบางสิ่งบางอย่างในการพูดคุยกับเราแต่มันถ้าใครคิดมากคุณจะจับผิดแฟนเราทำไมพูดอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้คนคิดมากมันเป็นอย่างนี้แหละชีวิตเขานี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะมันจะเหมือนกับอึมครึมคลุมเครือนะครับแต่บอกแล้วว่าถ้าคุณอย่าคิดมากแล้วกันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือภูมิแพ้นะครับอย่างแรกที่2คือช่วงนี้มันเป็นเรื่องของผดผื่นคันนะฮะผดผื่นนะไม่ใช่ผดผื่นนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องของผิวหนังนั่นแหละนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการคันตามเนื้อตัวหรือว่าผดขึ้นผื่นขึ้นประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือร้อนในครับ มีเสมหะเจ็บคอนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับในสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้หลงลืมได้ง่ายครับอย่างแรกครับอย่างที่2ช่วงนี้ตาเจ็บตาอักเสบแล้วก็มีปัญหาอีกอย่างครับในระยะนี้คือเรื่องของกรดไหลย้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไปลองดูข้อมูลว่ากรดไหลย้อนมันเป็นอาการอะไรบ้างไม่ใช่แค่แสบท้องอย่างเดียวแน่นอนมันมีอะไรมากกว่านั้นหลากหลายอาการนะครับแต่ให้รู้ว่ามันเป็นกรดไหลย้อนนี่แหละแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศครับในช่วงสัปดาห์นี้มันช่วงที่แบบเหนื่อยๆเพลียๆนะครับเรียกว่า ไฟมันหมดไวนะฮะฉะนั้นแบบทำงานไปครึ่งวันค่อนวันรู้สึกเบื่อเซ็งช่วงนี้มันจะเบื่อเซ็งๆอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าด้วยไฟบังคับในการทำงานหรือว่าหนี้สินหรือว่ามันก็ยังจำเป็นให้มันสำเร็จนะครับฉะนั้นมันก็จะทำได้ด้วยดีนะจริงๆแล้วผลงานช่วงสัปดาห์นี้ดีแต่จิตใจช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นกังวลเรื่องของคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายกระจุกกระจิกที่มันสูงขึ้นมานะฮะแต่โดยรวมแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เดี๋ยวท้ายที่สุดคุณก็จะมีวิธีนะครับอาจจะได้หาเงินพิเศษหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวมีวิธีที่จะจัดการกับสิ่งที่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปเครียดมากเกินนะครับอะไรที่ยังไม่มาหรือยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปทุกข์ล่วงหน้านะครับประมาณนี้แหละแล้วก็เรื่องของเลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลข1เลข3เลข0เลข8เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข6ครับแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะฮะมีสีเทานะครับมีสีเหลืองนะครับมีสีส้มนะฮะแล้วก็มีสีแดงนะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีชมพูนะฮะแล้วก็วันที่ดีนะครับมีวันอังคารนะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับวันศุกร์วันที่ติดขัดคือวันจันทร์นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการเรียนใครที่เรียนอยู่เนาะช่วงนี้นะครับมันมีวิชาใหม่ๆหรือว่ามีอะไรใหม่ๆให้เริ่มให้ทำนะครับบางทีมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างหรือต้องตัดสินใจเรื่องบางอย่างครับช่วงนี้ระวังเรื่องของความจำมันจะมึนๆเบลอๆจำสลับไปสลับมาได้ฉะนั้นต้องโฟกัสแล้วก็มีสมาธิให้มากๆนะครับบางคนในช่วงเป็นการสอบด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้นะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะช่วยเหลือให้เราก็เรียกว่าเป็นที่ชาร์จแบตให้กับเราเป็นอย่างดีนะครับบางทีมันมีอะไรที่สามารถจะเรียกว่ายังไงล่ะ เขาเรียกว่าถ้าเราหมดพลังหมดแรงคุณอยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวหายเลยครับปึ๊ดเลยนะฮะนี่คือเรียกว่าเป็นที่ชาร์จแบตนะครับเป็นpower bank แบบเรียกว่า power bank แบบทิปนะฮะคืออยู่ใกล้ๆหรือมองหรือแค่คิดถึงก็ชาร์จแบตเต็มอิ่มแล้วประมาณนี้ได้ครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ การทำบุญนะครับมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราเกี่ยวข้องกับบุปการีเกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชีวิตสัตว์นะครับและสุดท้ายเกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของโรงพยาบาลนะครับจะดีเป็นพิเศษนะครับเน้นชีวิตคนรอบข้างหรือสัตว์สรรพชีวิตคนรอบข้างจะดีเป็นพิเศษนั่นเองนะครับโอเคนะฮะจบนะครับขอให้โชคดีมีความสุขมากๆครับใครที่ตั้งใจคิดหรือทำอะไรก็ตามก็ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ